สวัสดีครับวันนี้ฮะอยู่กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดกล่องที่ชื่อว่า Piñata นะครับผมก็เป็นการครบรอบ 8 ปีนะของ CookieRun OvenBreak นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะครับผมจำนวนมากกว่า 1,000 กล่องนะครับผมที่ผมเก็บไว้แบบว่าตั้งแต่ว่า update มานะครับผมจนถึงแบบว่าถึงตอนนี้ก็ <laughs> ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแบบว่าอีเวนต์แล้วนะครับผมก็นี่เก็บครบ 1,000 นะครับพอดีเอ้ยไม่ได้พอดีเดี๋ยวมันเกินมานิดนึง กว่าๆนะครับผมเดี๋ยวในวันนี้ก็มาเปิดกันนี่ครับผมนะนี่ครับผมครบรอบ 8 ปีแล้วเดี๋ยวก็เหลืออีกตอนนี้ 6 วันนะฮะใกล้หมดแล้วเนี่ยผมเก็บได้มา 1,000 นะฮะ12นะครับผมที่เก็บมานะครับผมจะตีแบบว่ายับยับเลยนะ ตีแบบยับยับเลยอ่ะให้ของมันออกมารัวๆเลยเนี่ยผม นะอันนี้ก็เป็นทีมแบบว่า Piñata จะเป็นประเพณีเฉลิมฉลองนะฮะของถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นโซนของยุโรปใช่ไหมนะครับเป็นการเฉลิมฉลองนะครับผมนะ ก็ได้เอามาเป็นในการเปิดกล่องนะฮะตีเพื่อได้รับของใช่ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าผมจะได้อะไรบ้างจะได้6ดาวหรือเปล่าหรือ5ดาวกี่อันกี่ครั้งนะครับผมนี่เดี๋ยวมาดูรางวัลกันก่อนนะรางวัลก็นี่ครับ สูงสุดน่ะก็มีหงน้ำตาลดำนะที่มานะฮะ legendary ซึ่งแต่ว่าผมไม่ต้องการนะเพราะว่าเวลผมเต็มแล้วนะครับผมแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่เจนนะนี่มีดาบของแก้วมังกรใช่ไหมแล้วก็สัตว์เลี้ยงของไอ้สับปะรดเนี่ยแล้วก็สับปะรดแล้วก็สมบัติ legendary นะครับแต่ยังไม่มีสมบัติใหม่นะอย่างเช่นไอ้ล่าสุดก็คือโดนัทใช่ไหมโดนัทไม่มีนะครับผม แล้วก็มี skin legendary เยอะแยะเนี่ยอันนี้โอ้ของแจกก็เยอะ นี่ครับผมเยอะเลยนะเยอะมากนะครับผม แต่ว่า ครั้งที่แล้วนี้มันเปิดกล่องหีบขนมหวานใช่ไหมมันเพิ่งมาแบบว่า 2 เดือนที่แล้วเองนะอันนี้ก็มันครบรอบ8 ปีพอดีนะครับผมก็มาอีกครั้งนะครับผมมาแบบว่าต่อเนื่องกันเลยนะแจก นะฮะแจกยับยับนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเปิดก่อนเลยฮะเดี๋ยวเรามาเปิด30 อันแรกก่อนเลยละกันนะครับผมมาเริ่มเลยครับ ไป30 อันแรกครับนี่ฮะมันจะไม่ให้ตีเหรอเราต้องตีนะเราตีได้ฮะนี่ตีไปตีรัวๆนะตีรัวๆได้เลยหรือว่าเราจะกดข้ามก็ได้ ตีไป มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะจะได้ลูกอมอะไรพวกนี้นะครับตีไป โอเคเรียบร้อยครับ เปิดมาก็ได้3ดาวก่อน ถือว่าล้างเกลือปะ นี่ครับผมแล้วก็มีเหมือนมีอีเวนต์ด้วยนะครับผม อีเวนต์แบบว่าเก็บปฏิทินเนี่ยครับผมนี่ มันเหมือนว่ารวบรวมตั้งแต่ ตั้งแต่ภาคแรกเอ้ยตั้งแต่แบบว่าเกมเปิดแรกๆจนถึงตอนนี้เนี่ยผมว่ามี update อะไรบ้างอ่ะมันเก็บแบบว่า เขาเรียกว่า background ล็อบบี้อ่ะ รูปล็อบบี้อ่ะล็อบบี้แบบว่าเข้าเกมอ่ะทุกแบบว่าทุก update อ่ะนะครับผมทุกการ update ตั้งแต่ update แรกๆคือ update แรกจนถึงตอนนี้นี่ครับผม โอเคครับ อันนี้มีฟรีเหรอตอนนี้ยังเปิดไม่ได้นะฮะ โอเคมาต่อนะครับ มา เมื่อกี้เปิดอันแรกแล้วก็แบบว่าล้างเกลือแหละนะครับมาเปิดต่อครับ ไป ตี ตีรัวๆเลยน้อง เสียงมาจะดังหรือเปล่าวะผมกด <laughs> ตีรัวๆเนี่ยตีรัวๆแบบ อ๋อนี่ได้4ดาวมาด้วยนะครับผมนะได้ potion สัตว์เลี้ยงมานะครับอุ้ยได้ลูกบาศก์สายรุ้งด้วยเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ได้ของต่างๆนะพวกสัตว์เลี้ยงหรือว่า skin อะไรพวกนี้เนาะโอเคไป ยังหวังอยู่จะได้6ดาวหรือเปล่านะครับอันนี้ Breakout season 2อ่ะปลดล็อก โอเคเนี่ยมันจะปลดล็อกในนี้นะใช่ไหมจิ๊กซอว์แห่งความทรงจำนะครับผม แล้วเราก็สามารถเอาไปเรียงกันได้นะ อันนี้มันก็มีบอกนะครับผมว่าเข้าเกมครั้งแรกนะในวันที่9เอ้ยไม่ใช่วันที่9หรือ28 กันยาใช่ไหม28 กันยา 2559นะครับผม แบบว่าน่าจะตอนเกมเปิดเลยแหละนะตอนที่ผมเข้ามาผมจำได้อยู่เกมมันเปิดเลยเปิดแรกๆอ่ะนะครับเวอร์ชัน OvenBreak นะครับ อันนี้ก็ มันเรียงได้ใช่ไหมผมยังไม่ได้เรียงนะมันเรียงได้คือลากเข้าไปใส่ได้เลยนะมันก็จะใส่เองนะ ไหนวะ โอเค ใส่ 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 ไปลองใส่เล่นๆดูนี่มันคือลากไปได้เลยมันจะ เข้าเองนะเข้าล็อกเองนะครับผม แล้วก็เราได้ พวก นี่อาจจะมีทองคำมาแล้วก็แบบว่าเนื้อเรื่องนี่ครับผมในนี้ นะก็จะมีเนื้อเรื่องในนี้ นะเนื้อเรื่องในนี้นะครับโอเคมันมีเรื่อยๆเลยนะเนี่ยมีถึงตอนนี้เลยใช่ไหม มีเยอะเลยนะมีเยอะเลย โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มต่อเลยแล้วกันนะครับเปิดต่อ let's go ครับผม มาคราวนี้ผมข้ามบ้างนะ โอเคอุ้ยได้อันนี้ผมต้องการอยู่พอดีนะผลึกน้ำตาลเพชรนะเพราะว่าผม ใช้เพียงเหมือนกันนะสลับเอาไปใช้ในวิ่งป่าบอสเยอะนะครับผมก็เลยแบบว่าเหลือน้อยแล้วนะเหลือไม่ถึง20อ่ะนะครับ ได้ใช้บ้างแล้วก็ดีนะครับผม โอเคมา ขอสัก5ดาวไหม5ดาวตอนนี้ได้4ดาวก็ โอเคอยู่ได้4ดาวมา ได้จิ๊กซอว์มาเพิ่มนะเดี๋ยวก็ค่อยไปต่ออีกทีก็ได้ครับมันก็นะมันอาจจะเสียเวลานิดนึงผมเปิดก่อนดีกว่านะครับตีหน่อย ตีไป คราวนี้ตีบ้างดิผมอยากตีว่ะ รัว ตีแม่งเตะเตะ โอเคอุ้ยได้5ดาวมาครับแต่ไม่มีเอฟเฟกต์เลยเหรอแบบว่าเปิดแบบว่าเปิดแบบว่าเปิดก็ได้5ดาวแบบนี้เลยนะครับโอเค เข้าใจนะครับแต่ว่าดีนะได้ Legendary มานี่ครับผมนะสัตว์เลี้ยง Regen ไปต่อเลย อันนี้ก็ปลดล็อก puzzle ฮะให้ต่อจิ๊กซอว์นะครับผมแต่ผมยังไม่ต่อผมเปิดกล้องต่อ เปิดต่อตีต่อ ไม่รอแล้ว กดข้ามเลย โอเคอุ้ย3ดาวอ่ะเอ้ย ไม่เอานะ5ดาวมาก็ยังดีครับขอร้องละ5ดาวมาหน่อยดิน้อง ตี ตีรัว มันจะมีเอฟเฟกต์ไหมอ่ะนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะนี่ตีไปเรื่อยๆนะ ตีไป เฮ้ยมีว่ะ4ดาวนี่ครับ โอเคเล่นไปเล่นมาก็เปิดแต่ละครั้งก็ได้จิ๊กซอว์มาใช้นะครับผม เฮ้ย มาต่อแหละนะครับเพื่อได้ของรางวัลแล้วก็มีเนื้อเรื่องในนั้นด้วยนะ ข้ามเลยแล้วกันนะครับ โอ้ยทำไมเริ่มไม่มาแล้ววะเพื่อน เอ๊ะครั้งนี้ผมจะเกลือเหรอไม่เอาน่ะ ไม่ได้น่ะเกลือไม่ได้น่ะ โอ้โห4ดาวนะนี่ตอนนี้ผมเปิดไปสักพักแล้วนะ เหลือ774แล้วนะยังไม่ได้5ดาวเลยอะนะขนาด5ดาวยังไม่ได้เลยนะ6ดาวจะเหลืออะไรอะน้อง <laughs> นะ น้องมาหน่อยดิ ตีไปตีไปอันนี้ตีมั่งตีรัวๆ ไม่มาเว้ย เฮ้ย แปลกๆแล้วนะฮะเริ่มแปลกๆแล้ว <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยผมไม่เคยเห็นว่ะ ผมไม่คุ้นเลย <laughs> ทำไมหน้าล็อบบี้มันไม่คุ้นวะ หน้ารูปมันไม่คุ้นวะ โอเคมาต่อครับข้ามเลยแล้วกัน เฮ้ยมาครับ5ดาวมาแล้ว เมื่อกี้5ดาวผมก็ได้แล้วนี่ใช่ไหมลืมไป5ดาวเมื่อกี้ครั้งแรกได้ potion regen เนี่ย แต่เล่น regen อันนี้ครั้งที่2ครับได้ golem มาฮะ golem เอาจริงมันเป็นสัตว์ที่ถูกลืมไปแล้วนะสัตว์เลี้ยงอะนะครับผม โอ้ยกินน้ำแป๊บ ชื่นใจนะครับมาเดี๋ยวผมมาเปิดต่อกันนะครับผมมา แล้ว golem มาก็โอเคครับดีที่ไม่ซ้ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเปิดต่อนี่ครับผมเหลือ714แล้วไป เปิดต่อเนื่อง ตีไป แล้วก็กดเปิด เปิดทีเบอร์ ไม่มีอะไรวะ นึกว่าจะได้อะไรโถ่เอ้ย ได้5ดาวแค่2ครั้งเองนะครับ ผมลุ้นอยู่ว่าจะได้6ดาวไหมนี่ครับผม ก็ ถ้าใคร ระหว่างนี้ฮะใครที่เปิดได้6ดาวเนี่ยคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะในแคสสดเนี่ยฮะที่เป็นพรีเมียร์นะมาคอมเมนต์ได้หรือว่าในใต้ล่างคลิปเลยนะว่าใครได้6ดาวกันบ้างแล้วนี่ครับผมในตอนนี้นี่ครับมาเดี๋ยวผมเปิดต่อครับ ไป เปิดต่อ ข้ามเลยอุ้ยโอ้โห5ดาวมาครับแต่ว่า <laughs> ได้3ครับ มันได้ของสัตว์เลี้ยงพันปีชั้นต้นไม้พันปีอ่ะซึ่งผมเต็มเรียบร้อยแล้วดิ เฮ้ยแต่ว่าดีครับได้ตั๋วปลดล็อกคุกกี้มาเนี่ยแล้วก็ได้ potion มาครับผมเป็นอะไรที่ดีเลยเนี่ยผมมี skin ด้วยนะ skin เยลลี่นะ โอเคถือว่าดีครับได้มา3แล้วใช่ไหม ได้มา3แล้ว5ดาว3ครั้งแล้วป่ะ โอเค ถ้าผมจำไม่ผิด ก็ต่อ โอ้ ไอ้แม่ง4ดาวเองอ่ะน้อง โอเคมีจิ๊กตรงจิ๊กซอว์นะครับ โอเคนะครับผมนี่เหลือ624แล้วมาเปิดต่อครับ ตุ้ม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 ข้ามเลยแล้วกัน เฮ้ยได้ตัว challenge ซูมมานะโอเคโอเคได้อยู่ นี่ก็เปิดล็อกจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆนะฮะ มาเปิดต่อครับ จะเหลือครึ่งทางแล้วเนี่ยไปผมเปิดให้เหลือ20แล้วกัน แล้วก็กดข้าม อ้าว โอเค นะครับผมได้พยัคฆ์อัคคีมาเฮ้ยทำไมผมได้แต่ สัตว์เลี้ยงรีเจนไม่พักเลยวะ นั่นสิ ได้มา3ครั้งแล้วปะ เมื่อกี้ได้โกเลมใช่ไหมได้เป็นไอสัตว์เลี้ยงพันปีใช้ต้นไม้พันปีแล้วก็พยัคฆ์อัคคีเนาะ เฮ้ยทำไมมันได้แต่สัตว์เลี้ยงวะ นะครับผม โอเคครับมาเปิดต่อครับใกล้ครึ่งทางละ ตีไป ตีเหลือ20โอเคเราเปิด โอ้โห นี่6ดาวไม่มาจริงดิ ต้องมาหน่อยแล้วดินะเอาจริงอ่ะ มันไม่มาเลยอ่ะเฮ้ย ตี ตีแล้วก็ข้ามเลยตีแบบหลอกอ่ะแต่ก็ไม่ได้อะไรนะ4ดาวเหมือนเดิมโอ้โห โอเคผมได้มีกังหันลมแล้วนะเมื่อกี้นะครับ สัตว์เลี้ยงของสายลม มา504แล้วครึ่งทางแล้วครับเปิดเลยนะครับไม่ต้องตบแล้ว โอเคได้4ดาวครับ เอ้ยให้ตายเฮ้ย ลำบากเหลือเกิน นะฮะ ตีต่อ คราวนี้ผมตีจนให้มันหมดเลยแล้วกัน ตีไปตีไปตีไป นี่ไงโอ้ไม่ได้อะไรเลยโอ้ได้ skin ก็โอเคครับได้ skin ซ้ำมา แต่ถ้าได้ skin ใหม่ก็จะดีมากๆนะครับผม <laughs> นั่นสินะโอ้โหตอนนี้เหลือ414แล้วโอ้โหเลขนี้แม่งเรียงกันเลยเนี่ย ตบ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 แล้วก็เปิดเลย ไม่มาเลยอ่ะ เฮ้ยมันแปลกๆแล้ว6ดาวไม่ออกเลยสักครั้งเลยนะครับผม5ดาวนี้ออกบ่อยแล้วนะจริง นะครับผม ไปเปิด อุ้ยโอ้โห ผมได้5ดาวมา2อันเลยเหรอเนี่ยผมได้เพชรมา500กับ potion สัตว์เลี้ยงอีกแล้วนะครับผมเป็นอะไรกับ potion สัตว์เลี้ยงวะได้ตลอดเลยนะ <laughs> โอเคแต่ว่าดีครับ อันนี้คือดวงดีดีที่สุดแล้วตอนนี้นะก็คือได้5ดาวมา2นะครับผมในการเปิด30ครั้งนะครับผม เปิดทีเดียว30ครั้งนะครับ ต่อครับ6ดาวขอร้องเลยสักครั้งหนึ่งก็ยังดีอ่ะ ไม่ออกเลยโอ้ เกินไปนะน้อง เหลือ354แล้วครับจะหมดแล้วเนี่ย มาเหอะ โดนหมดเลย โอ้ไม่มาจริง ได้ skin ซ้ำอีกน้องโอ้โห ผมเหลือเชื่อจริงว่ะ เฮ้ย สักครั้งหนึ่งไม่ได้เลยหรือ6ดาวเนี่ยมันโอกาส drop มันเท่าไหร่ครับเนี่ย เฮ้ย เกินนะน้อง ตบให้มันขยับเขยื้อน โอเคได้5ดาวมาฮะ10,000นะครับผงเวทมนต์เอามาทำไมวะเนี่ยที่จริงผมมีเป็นเกือบล้านแล้วนะ มาต่อครับ ตบ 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 แล้วก็ข้าม โอเคถือว่าได้ตัวปลดล็อกคุกกี้ก็โอเคครับ แต่ว่ายังไม่มาเลยนะฮะ ยังไม่มาเลยครับ6ดาวนี้จะหมดแล้วนะฮะเหลือ264 264เท่านั้น ตบ แล้วก็เปิด นี่ไงไม่ได้อะไรอีกแล้ว เฮ้ย เกินไปครับน้องอันนี้ไม่ได้สักอันเลยอะ6ดาวหายไปไหนครับ โหเดี๋ยวนะได้5ดาวนะแต่ว่าได้3นะก็เลยได้เงินมาแทนนะครับผมได้ดาคอนสับปะรดมา อะไรวะเนี่ยเนาะ อีกแล้ว ได้ซ้ำอีกแล้วนะฮะ คือมันก็มีตัวตั้งเยอะนะ Legendary อ่ะที่มันยังไม่ซ้ำดีอย่างเช่นควบคุมเวลาอะไรพวกนั้นที่ผมเลือกยังไม่เต็มดีนะ โอเคเหลือ204แล้วนะเปิดต่อ ข้ามเลย5ดาวอีกแล้วนะครับ แต่6ดาวไม่ออกเลยนะ5ดาวนี่ออกบ่อยเหมือนกันนะแต่6ดาวไม่ออกเลย <laughs> เหลือเชื่อ เหลือ174แล้วน้อง ตบ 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 ตบแล้วก็เปิด ได้5ดาวมาอีกแล้วนะครับแต่ว่าได้ potion คุกกี้มาก็โอเคฮะแล้วก็ได้ตัวบล็อกมาอีกแล้วนะโอ้โห แม่ ได้บ่อยจังเลย นะครับโอเคมาเปิดต่อครับเหลือไม่กี่ครั้งแล้วที่เปิดได้นะเหลือประมาณ2ครั้งวะ2ครั้ง2ครั้ง เปิดต่อครับ หรือว่าเปิดใส่ครั้งทีเดียวอะไรเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มาอีกแล้วนะฮะโอ้โห ครั้งนี้6ดาวนี่ออกยากมากเลยครั้งที่แล้วขนมหวานนี่คือออก6ดาวบ่อยเหมือนกันนะประมาณ2หรือ3ครั้งนี้แหละนะครับแต่ครั้งนี้ไม่ออกเลยนะสำหรับ6ดาวหายไปไหนครับเนี่ย เอ้ย บิด หรือเปล่าหรือ โกงผู้เล่นวะน้อง เปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่ครับเนี่ยอยากรู้เลยเนี่ย ต่อไปต่อครับ กดให้เหลือ15แล้วกัน โอเคแล้วเปิด โอ้ไม่มาจริงครับ ไม่มาแล้วดิ มันไม่มาแล้วดิ เนี่ยผม โอ้ my god seriously ถามจริงเหอะ โอเคมาเปิดต่อครับ ครั้งสุดท้ายแล้วใกล้แล้วใกล้ครั้งสุดท้ายแล้ว ปึ๊บ โอ้โห โคตรหนัก หนักจริงๆว่ะดวงผมมันไม่มาอะดิ6ดาวอะ เอ้ย6ดาวหายไปไหน โอเคเปิดอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้คือครั้งสุดท้ายใช่ไหมที่จะเปิดแบบว่าทีเดียว30อันนะครับผม ไป คราวนี้ผมจะติดให้หมดเลยนะ ตีให้หมด ตีมันเข้าไป ตีมันเข้าไป นั่นแหละโอ้โห รู้เรื่องเลยไม่มีสักอัน5ดาวยังไม่มีเลย โอเคครับก็ เรียบร้อย เปิดไปหมดแล้วนะฮะแต่ว่ายังมีเหลืออยู่เดี๋ยวผมเปิด เลยปะ ที่จริงผมอาจจะเปิดเลยก็ได้นะ มันมีรับของอะไรไหม Piñata เลยเนี่ยน่าจะหาไม่ค่อยมีนะครับโอเคเดี๋ยวผมเปิดครั้งสุดท้ายเลยครับอันนี้ครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายแล้ว เนี่ยผมมาลุ้นกันว่าจะได้6ดาวกันไหมนะสำหรับ ID ผมนะไป ตีหมดเลย รัวๆ ปึ๊บ โอเครู้เรื่องเลยครับผมนะไม่มีสักอันครับ6ดาวแต่5ดาวก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะครับผม โอเคหมดไปแล้วครับสำหรับการเปิด Piñata นะฮะตี Piñata นะตีแบบว่าเละเลยนะตีแบบว่า ไม่มีเลยครับผมไม่มี6ดาวเลยแต่ว่าได้5ดาวเยอะมาเหมือนกัน นะครับผมก็ถือว่าผมก็ ให้เรียกว่าเกลือแล้วกันนะเพราะว่าผมต้องการที่แบบว่าอยากได้6ดาวสักครั้งนะซึ่งไม่มาสักครั้งเลยนะครับผมในครั้งที่แบบว่าผมสะสมเก็บครบ 1,000 กว่ากล่องเนี่ยนะครับผมไม่มีเลย เอ้ยเป็นไปได้เหรอเนี่ยนะครับผมเปิดไม่ได้เลยนะครับผม โอเคก็ นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเรียกว่าดวงก็ดีไหมก็นิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับผม โอ้เสียดายที่ไม่ได้6ดาวนะแต่ว่าได้5ดาวมาเยอะเหมือนกันนะครับผมเยอะเยอะกว่าครั้งที่แล้วนะ ได้เยอะกว่าครั้งที่แล้วนะบางอันก็ซ้ำก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการเปิดตีนะเรียกว่าตีแล้วกันตี Piñata นะครบรอบ8ปี นะครับผมนะในทีมฮาโลวีนเนี่ยผมครบรอบ8ปีพอดีเลยนะครับผม ก็ยังไงครับผมก็เป็นไงบ้างนะฮะใครที่แบบว่า เปิดครบรอบ8ปียังนะ Piñata เนี่ยผมก็มาคอมเมนต์ได้นะว่าได้6ดาวกันบ้างไหมได้อะไรกันนะครับผมก็มาบอกได้นะครับหรือจะแคปนะรูปนะฮะแบบว่าเอ้ยตัวเองได้อันนี้อันนี้นะครับผมสามารถโพสต์ไปใน Discord ได้นะผมจะมี ตั้งมันจะมีหัวข้อดิสอยู่ก็ชื่อว่าห้องขิงนะครับผมมีดิสด้วยนะครับยังไงก็ฝากดิสกันมาสามารถพูดคุยกันได้อะไรเนี่ยนะครับผมก็ไปเอาไปแปะได้นะไอ้รูปที่แบบว่าไว้อวดเปิดแบบว่าได้6ดาวเลยเนี่ยไปอวดกันได้นะใน Discord เนี่ยผมก็มี Discord นะสามารถกดเข้าไปได้นะก็ลิงก์ก็อยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมก็สามารถเข้ามาคุยกันได้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์หน่อยละกันนะครับฝากกดไลค์หรือ Subscribe ก็ได้นะ นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหรือว่า stream ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็ stream ก็มีอยู่ตลอดนะครับส่วนคลิปก็มีนานๆทีนะก็ส่วนมากก็จะเป็นการเปิดกล่องอะไรแบบนี้นี่ครับผมครบรอบปีของเกมหรือว่าเป็น season special อะไรแบบนี้ก็จะมาเปิดกล่องกันนะตลอดอยู่แล้วนะครับผม ก็ยังไงครับผมก็ฝากแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันได้นะครับผมสำหรับ live stream นะครับผม นะ live stream ประมาณช่วง5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผมแต่เรื่องเวลาเนี่ยก็เดี๋ยวผมก็จะแจ้งหรือว่าผมตั้งเวลาเอาไว้นะครับผม นะใน YouTube ช่องของผมนะครับผม ก็ไงขอบคุณมากที่เข้ามาดูกันนะก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับผมนะ โอเคครับผมในวันนี้ก็จบไปแล้วครับผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ หรือ live stream หน้าครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ